ก่อนเลยวันนี้ โอ้ยน็อตลงไปลูกนี้ซัดไปสองลูกแล้วเนี่ย
โดนซัดหรือซัดเขา
โอ้ลูกแรกถ้าไม่ฟาวนี่ได้ลูกหนึ่งไปแล้วพี่โบพี่โบ
โล่งเลยอะ
ไม่ไม่
รู้เลย
ไปดูท้ายใครเอ็กกับเอ็กกับไอมี่
มึงต้องฝีมือกว่านั้น
เมื่อกี้เขาได้ป่ะ
มึงพยายามจ่ายให้กูโล่งๆแบบนี้
ได้ลูกหนึ่งได้สอง
อะไรนะ
ดิกูยิงให้ดู
เหลืองได้สีน้ำเงินได้กี่ลูก
ลูกเดียวลูกเดียว
มึงไม่จ่ายให้กูแบบนี้เลยอ่ะ
ลูกแรกฟาวลูกแรกฟาวไอ้น็อตยิงเข้าฟาวไปก่อน
ทำไมอ๋อลืมเหรอคิดเหรอ
ใส่เข้าประตูตัวเองพี่โต้งเปิดไปแล้วนี้โอ้ยค้างเลยพี่โต้งโอ้โหไม่กลับบ้านเนี่ยวันนี้ค้าง
บอลสีเขียวไหน
อ่ะน่าน่าเอาสีเขียวมาเล่น
ไอ้เอาบอลให้เขาอ่อนบอลเออ เอาลูกไหนลูกไหนเลือกเอา
สีเขียวสีเขียวสีเขียวสีฟ้าเปาไป
มาที่พี่โบ ได้กองหลังมาถูกคนแล้วแล้วส่งให้น็อตแล้ว น็อตไหลมาเอาที่ก้าไอ้น็อตเล่นดีไหมเล่นอยู่ทีมนี้เล่นดีวะ ยกไปแล้วบอลสกัดไม่ได้เข้าทางกล้า กล้าดึงบอลไว้กล้าไหลมาลูกนี้ให้ท็อปสี่
เข้ามานี่หว่าของเขาเลยนี่หว่า
ท็อปสี่ลงไปนอนแล้ว กล้าได้บอลอยู่ คือหลังให้น็อตนี่ขยันเรียกซะด้วยส่งไปแรงเหลือเกิน มาแล้วเจน
ออกแล้ว
เจน เจนมาให้ท็อปหนึ่ง
มันร้อนนะเด็ก
มาแล้วมาที่มาเดียว
เมื่อกี้สรุปใครยิงนะ
มาตีใครวะ ไอ้ลงคนเดียวเลยคนโล่งๆอ่ะเมื่อกี้ใครวะ ไอ้จ๊อกไม่ได้ลง
พี่โต้งเมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
เจนป่ะ ได้เป็นเจนเจนเจน เฮียมือตกใจไอ้ไอ้ไอ้น็อตอยู่
โยซีหนึ่ง สองสอง
ดี โอ ซี เสื้อน้ำเงินสองเออ ไหลมากับแพ็ค แพ็คลูกนี้เปิดมาให้กับกล้าคือหลังไอ้น็อตอีกแล้วไอ้นี่ได้บอลบ่อยซะด้วย แพ็คเบิร์นเร็วทีที่พี่โบพี่โบบอก
ไม่คิดว่ามันจะขนาด
ไปแล้ว
ถ้ามันส่งอ่ะหลุดแล้วเฮียกูไก่เต่าหลุดยาวแล้วเฮีย
บอลบอล มาที่หนุ่มไปให้เต้ไปเลย เต้เปิดไปลูกนี้แพ็คสกัดไม่ได้น็อตน็อตได้บอลน็อตบอกใหญ่กว่าน็อตเอาเต้เต้ ไอ้สองคนนี้อะไรกันเนี่ยไอ้ตัวนี้น่ากลัวเกินโอ้เหมือนเอาเอาลงไปเพิ่มคนให้ ไปแล้ว ไอ้ ป่าแล้ว หนุ่มมาให้บอล บอลไหลมาที่พี่โต้งต้องล็อกไว้ทีนึงต้องล็อกอีกทีนึง ต้องกระดกไปลูกนี้โอ้โหปัดไม่ได้ลูกนี้ไปมือ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เจ็บหรอก
พี่โบเอาใจเย็นพี่โบพี่โบพี่โบไหลไปกับกล้า กล้ากระชากไปแล้วกล้าไหลไปเอาท็อปสี่ท็อปสี่ได้บอลท็อปสี่ ท็อปสี่ท็อปสี่ไปเฉยเลยท็อปสี่ท็อปสี่ล็อกโอ้โห สไลด์ไปเลยเลย
ไปเลยเหรอครับ
ไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่เปลี่ยนชุดเดียวครับเดี๋ยวมา
ได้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 โอเคโอเคอย่าลืมไปถ่ายรูปนะไม่ถ่ายรูปเก็บตังค์เพิ่มด้วย หลอกเด็กไง
เหี้ย
ไอ้น็อตได้บอลอีกแล้ว ไหลมาตรงนี้ <laughs> ไหลมา พี่โบได้บอลไอ้เหี้ยกูพักไม่เป็นแล้ว เอาแล้วมาเดียวเจพี่โบพี่โบจะไป กาได้บอลอยู่กาชักไปกาโดนเตะสกัดไปได้
เลี้ยงทุกตัวเลยนะครับสีเหลืองตอนนี้
ท็อปหนึ่งเปิดไปแล้วให้มาเดียว มาเดียวไหลโอ้โหท็อปหนึ่งยังไงโอ้โห โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยนี่อย่างสวย
โอ้แกล้งล้มด้วย มาแล้วพี่โบไหลมาให้ก้า ก้าให้กับท็อปสองท็อปสองยกไปเลยลูกนี้โอ้โหติดนิดเดียว ท็อปสี่ท็อปสี่ ไปให้กับ โบ พี่โบยกไปแล้วนี่มงโอ้โห จอจอนี้โอ้ยแข่งก็มาเข้าแล้วนี้ โอ้ยลืมตั้งคอรอมง มาแล้วมาที่เต้ พี่โต้ง ไหลมาทับหนึ่ง ทับหนึ่งทับหนึ่งไหลให้เจนเอาละเจนกระชากแล้วเจนเจนไหลลูกนี้บอลลูกนี้เรียบร้อยบอล เออทันทีใจมาแล้ว ขอท่าลุงพลหน่อย
โดนจับอ๋ออยู่ของเขาสนามออกมาได้
<laughs> ท็อปสอง ยิงลูกนี้โอ้โหเต้พุ่งไปงั้นแหละไม่รับเฉย เอาโดนโดนไม่โดนเหรอ บอลบอลไหลมากับเต้ ออกซ้ายมาที่พี่โต้ง มาที่ทับหนึ่ง ทับบังไว้ทับบังไว้มาที่นมนมไหลมามาเดียว มาเดียวไหลไปกับทับหนึ่งเบิ้ลเร็วทีโอ้โหบอลโอ้โห โอ้ยค้างสองลูกเลย ไอ้เจ้าหน้าที่เก็บบอลหน่อยเว้ย
ใครเตะค้างวะ เอาบอลไปก่อนก็ได้มั้ง
เอาเล่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เก็บให้ มึงไง ไปแล้วเปรมเพียงเร็วให้กับทัพสี่ โต้งเบิ้ลเร็วลูกนี้น็อตเคลียร์ไปก่อนลูกนี้ บอลเบิ้ลเร็วเลยลูกนี้ มาที่แพ็ค แพ็คแพ็คแพ็คคือหลังให้น็อต น็อตออกซ้ายไปที่กล้า จ้าให้กับพี่โบพี่โบม้วนโดนตัดไปได้ โบคืนไปที่น็อต น็อตไหลมากับก้า ก้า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 กระชาก ไหลมาที่แพ็คตรงนี้ แพ็คให้ก้าอีกทีนึงเอ้ยเหมือนจะเตะกันเองโอ้ยเหมือนกดกันมาเมื่อกี้ ไปแล้วหนุ่มได้บอลอยู่ โต้ง โต้งท็อปแพ็ค ท็อปสี่ ท็อปสี่ล็อกทีนึง ยิงลูกนี้โอ้ยเตะเซฟไม่ได้ เป็ดเป็ด เตะให้กับหนุ่มหนุ่มพลิกแล้วหนุ่มยังได้อยู่หนุ่มบังไว้ให้กับพี่โต้งพี่โต้งเปิดเร็วทีลูกนี้ โอ้พี่โต้งจะเอาค้างอีกลูกแล้ว เปรมเปิดมาให้กับน็อต น็อตออกขวามาที่แพ็ค กลับมาที่เปรม เปรมยกไปเลยลูกนี้ เฮ้ยเปรม เปรมยิง ต้องตรวจสอบแล้ว อ่ะสกอร์กูไปไหน รอเก็บบอลอยู่สกอร์บอกกูไปเก็บบอลอยู่ มาเดียวมาเดียวเดี๋ยวยิงลูกนี้โอ้ยบทเหลือเกิน เอาสืบถ่ายมือดูบอลเก็บบอลอยู่มาแล้วมาที่ท็อปหนึ่งไหลลูกนี้เจนลูกนี้โอ้ไม่ทัน ฮะ
น้องมาให้น้องมาเอาไม้เขี่ยไง
เออเนี่ยเรามาเคลียร์
ไม้เดี๋ยวกระเจียวมาได้เขี่ยมา
เฮ้ยน้องบอกสัตว์เพื่อนเล่นเหรอ ฟังไปแล้วเฮ้ยขากับหลุดอ่าแล้วน็อตน็อตไปแล้วน็อตเปิดไปเฮ้ยเฮ้ยตกใจมาที่พี่โต้งโต้งคืนหลังให้กับมาเดียว เอาละมาเดียวได้พี่โต้งพี่โต้งเปิดไปติดเอาละครับไปแล้วมาเดียวเบียดเอาไปเลย
แผ่นแผ่นสกอร์อยู่กับใครอะ
แผ่นสกอร์อยู่ที่เอ็กว่ะเอ็กมันเดินไปเรื่อยแล้ว พี่โต้งไหลมากับท็อปหนึ่งเอาแล้วท็อปหนึ่งไหลไปบอลลูกนี้ไม่ทันโอ้โห พี่โบยกไปแล้วลูกนี้เต้ปัดออกมาได้เข้าทางท็อปท็อปไปแล้ว
โอ้โหส่งสวย
ไปแล้วท็อปไหลใจให้เจนเจนได้บอลอยู่เจนจะพลิกน็อตหวดไปก่อนเลย หมดเวลา เปมเปม
Thank you for watching.
มีไอ้ มี่ลงมี่กับเอ็ก
Subscribe to my channel.
มี่กับเอ็ก